ท่านอธิบดีคะอย่างตอนนี้เนี่ยรัฐมนตรีก็สั่งการแล้วว่าให้มีการตรวจสอบด้วยว่าคอนโดมิเนียมในลักษณะที่มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเช่าพักแบบรายวันแล้วอาจจะเป็นการดำเนินการของทางกลุ่มทุนรายใหญ่ชาวต่างชาติด้วยนะคะตอนนี้มีแนวทางที่จะไปตรวจสอบอย่างไรบ้างนะคะ
ครับก็ในเรื่องนี้นะครับทางกรมการปกครองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราก็โดยปกติแล้วเรามีชุดเจ้าที่ออกตรวจสอบเกี่ยวกับกรณีเรื่องสถานบริการ ประกอบการที่คล้ายลักษณะโรงแรมแต่ไม่ได้ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็มีการออกตรวจสอบอยู่แล้วหรือ
ค่ะ อืม
ได้รับแจ้งเราก็ออกตรวจสอบอย่างเช่นกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยครับทาง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะครับก็ได้ รวบรวมพยานหลักฐาน แล้วก็ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนแล้วนะครับเพื่อที่จะดำเนินการให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมายครับซึ่งในส่วนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางผู้ประกอบการที่ พยายามหลีกเลี่ยงกฎหมายก็ ต้องเข้าสู่กระบวนการกฎหมายนะครับเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบกฎหมายของเราครับ
ค่ะอันนี้ต้องไปไล่ตรวจสอบไหมคะว่ามีคอนโดที่มีการให้ปล่อยเช่าแบบลักษณะนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนทั้งในพื้นที่กรุงเทพแล้วก็เมืองท่องเที่ยวต่างๆด้วยนะคะ
โดยหลักแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย เจ้าพนักงานที่อยู่ในเขตพื้นที่เนี่ยก็ต้อง ตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการนะครับส่วน บางรายที่ เราตรวจสอบไม่เห็นหรือไม่พบทางได้รับแจ้งเราก็จะออกตรวจสอบตามที่ได้รับแจ้งมา
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสถานที่พักของพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ อืม
ค่ะพอจะเปิดเผยแนวทางได้ไหมคะคือบางแห่งเนี่ยก็พบว่ามีคนที่ใช้สิทธิ์จริงๆเนี่ยอาจจะเกิน 45% หรือไม่ในการที่เป็นชาวต่างชาติอะค่ะมากกว่าตามที่กฎหมายกำหนดแต่ว่าเราอาจจะตามหาตัวค่อนข้างยากว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์กันแน่ค่ะ
ก็โดยหลักแล้วนะครับทางตัวบทกฎหมายที่ให้ไว้เนี่ยไม่เกิน 49%
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางนิติบุคคลเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในกรณีที่เรา ตรวจสอบเข้าไปพบนะครับ แต่โดย หลักแล้วเนี่ย ก็จะต้องเป็นไปตามระเบียบที่เราอนุโลม
ค่ะ
เราผ่อนผันให้นะครับไม่เกิน 49% ครับ
อืมค่ะแต่ทีนี้มันต้องตรวจสอบไปถึงทางนิติด้วยหรือเปล่าคะท่านคะเพราะว่า
ก็ต้องครับ
อย่างบางกรณีเนี่ยที่มีการพูดถึงในโซเชียลมีเดีย
ก็ต้องครับก็ต้องขอความร่วมมือไปครับ
ค่ะ
ต้องขอความร่วมมือไป
คือสัดส่วนของกรรมการที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติเนี่ยมากกว่าคนไทยด้วยอันนี้ต้องเข้าไปตรวจสอบถึงขั้นของรายชื่อกรรมการหรือว่าถึงนอมินีที่มาถือครองแทนด้วยเลยหรือไม่นะคะ
ครับโดยหลักแล้วก็ต้องตรวจสอบนะครับตรวจสอบทั้งหมดในกรณีต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งเพื่อบังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปตาม
ค่ะ
ระเบียบกฎหมายที่เขียนบังคับไว้นะครับส่วนกรณีที่มีการ ปล่อยปละละเลย ไม่เป็นไปตาม ตัวบทกฎหมายตามระเบียบเราก็ต้องดำเนินคดีไปครับ
ค่ะค่ะอาจจะถึงขั้นต้องแบล็คลิสต์คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นชาวต่างชาติแล้วก็มาปล่อยให้เช่าในลักษณะนี้ด้วยหรือไม่คะอาจจะเป็นคนไทยด้วยแหละที่ถือครองในลักษณะนอมินีแล้วมีการกระทำผิดกฎหมายเนี่ยจะดำเนินการเอาผิดอย่างไรนะ
ครับส่วนนี้ก็เป็นเรื่องของ ทางเจ้าพนักงานของเราเนี่ยครับที่ออกตรวจแล้วก็ ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษไปครับ
ค่ะ
ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายไปครับ
ค่ะท่านคะการจะตรวจสอบแบบนี้จะต้องใช้เวลามากน้อยแค่ไหนเพราะว่าโอ้คอนโดบ้านเราก็ไม่ได้น้อยเหมือนกันนะคะเนี่ย
ก็โดยตามที่ผมนำเรียนนะครับในแต่ละพื้นที่ก็จะมีคนรับผิดชอบอยู่แล้วว่าพื้นที่เขตนี้ใครรับผิดชอบนะครับ ซึ่ง ถ้ามันเป็นไปตามลักษณะนี้ ก็ไม่ยุ่งยากครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็จะมีคนรับผิดชอบมีเจ้าภาพอยู่แล้วครับ
ค่ะ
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 ในกรณีที่มีการทำผิดแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ ของแต่ละหน่วยนะครับของแต่ละเขตของแต่ละอำเภอเนี่ยเข้าไปตักเตือนเข้าไปตรวจสอบอยู่แล้วครับ
ค่ะตอนนี้พอมีข้อมูลเบื้องหลังหรือว่าข้อมูลที่ได้ทราบมาก่อนหน้านี้ไหมคะว่ามีกลุ่มที่กระทำในลักษณะแบบนี้แล้วผิดกฎหมายเนี่ยมากน้อยขนาดไหนอะคะ
ก็ตรงนี้ก็มีการแจ้งเข้ามาเรื่อยๆครับทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็ได้ออกตรวจสอบและก็ดำเนินการตามที่นำเรียนนะครับในกรณีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็น กรณีนำห้องชุด7ห้องนะครับไปปล่อยเช่ารายวันซึ่งตรงนี้เราก็ได้ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษและดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายอยู่แล้วครับ
ค่ะท่านคะมีจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยมีความพยายามในการที่จะปรับแก้การถือครองสัดส่วนคนที่ซื้อคอนโดมิเนียมจาก 49 ขยับขึ้นเป็น 75% ตอนนี้ในการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยมีความคืบหน้าไปอย่างไรบ้างแล้วหรือไม่คะ
ก็ยังอยู่ในขั้นตอนอยู่ครับซึ่ง
ยัง ค่ะ
ตอนนี้ก็เราใช้ตัวเก่าอยู่ครับ
แต่พอมันมีปัญหาในลักษณะนี้จะต้องทบทวนไหมคะว่าเราอาจจะไม่ต้องไปปรับแก้ในแบบนั้นแล้วเพราะว่ามันเกิดปัญหาขึ้นมา
ครับก็ ในส่วนนี้ก็เป็นเรื่อง แนวนโยบายของ ผู้บังคับบัญชานะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็คงได้มีการประชุมทบทวนแล้วก็พูดคุยกันครับ
ค่ะ
ว่ากรณีต่างๆเหล่านี้เนี่ย จะดำเนินการ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยในบ้านเมืองครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะท่านคะคุณชัยวัฒน์
ครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
จุนถิรพงศ์นะคะอธิบดีกรมการปกครองอยู่ระหว่างการประชุมด้วยนะคะก็ออกมาให้ข้อมูลเนื่องจากว่าทางรัฐมนตรีเองก็มีการสั่งการในเรื่องนี้มาโดยตรงด้วยเหมือนกันเนื่องจากว่าการใช้คอนโดมิเนียมในลักษณะของผิดวัตถุประสงค์แบบนี้มันทำไม่ได้ตามกฎหมายอยู่แล้วนะคะดังนั้นหน่วยงานที่ต้องดูแลเนี่ยก็คือกรมการปกครองที่ถือพรบตัวโรงแรมอยู่ด้วยเป็นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ที่จะต้องไปตรวจสอบดูแลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีคอนโดเยอะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในส่วนพื้นที่การรับผิดชอบต่างๆ ก็คงต้องไปดูแลให้เข้มข้นขึ้น นิติบุคคลของคอนโดมิเนียมเองก็ต้องตรวจสอบให้ถ้วนถี่มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมา นิติเองก็ต้องเป็นคนรับด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วในกรณีความคืบหน้าที่ก่อนหน้านี้เราคงจะทราบกันมาว่า มีการความพยายามจะปรับแก้กฎหมาย จากสัดส่วนการถือครอง 49 ให้ขึ้นเป็น 75% เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการทุกอย่างมันเป็นไปตามนโยบายค่ะ แต่พอมีปัญหาในลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย จะล้มเลิกไหมจะอย่างไร อันนี้ก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับนโยบายนะคะ เพียงแต่เรื่องของการเอาผิดเนี่ยก็น่าจะต้องเป็นไปตามลักษณะความผิด เพราะว่า วิธีการที่มีการนำชื่อของชาวต่างชาติมาซื้อ แล้วเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาแล้วเกิดว่านอกจากการไปปล่อยเช่ารายวันแล้ว เมื่อวานเราก็น่าจะเห็นบอกว่ามีบางจุดเนี่ยเอาไปให้ตั้งเครื่องขยายสัญญาณซิมบ็อกซ์ด้วยเหมือนกันอันนี้มันก็เป็นลักษณะของการกระทำผิดที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วคงจะต้องมาอุดช่องโหว่ต่างๆ ให้ได้มากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ